กัมพูชาสับขาหลอกเปลี่ยนเจ้าหนี้หนีขาดดุลไทยไปเป็นทาสการค้าสิงคโปร์มาเลเซีย ตัวเลขเขมรขาดดุลมหาศาลจ่ายแพงกว่าเดิมจนคลังสะเทือน เอาละครับคุณผู้ฟังกัมพูชาสับขาหลอกเปลี่ยนเจ้าหนี้หนีขาดดุลไทยไปเป็นทาสการค้าสิงคโปร์มาเลเซีย ตัวเลขเขมรขาดดุลมหาศาลจ่ายแพงกว่าเดิมจนคลังสะเทือนอ่วมหนักค่าขนส่งข้ามน้ำข้ามทะเล สื่อเขมรปั้นตัวเลขลวงโลกกลบเกลื่อนความล้มเหลว ยอดค้าขายพุ่งทะลุประหลอด ที่แท้แค่ซื้อของแพงแก้ขาดฮุนเซนไร้แผนหาเงินระยะยาว ดีแต่กู้มาผลาญหมกมุ่นประชดไทยไม่สนปากท้อง
การค้ากัมพูชากับมาเลเซียนี่พุ่งปรี๊ดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สื่อเขมรอย่างสำนักข่าว เค ที พี ออกมารายงานเมื่อวันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก อ้างอิงข้อมูลจากกรมศุลกากรและสรรพสามิตกัมพูชาว่า การค้าทวิภาคีระหว่างกัมพูชากับมาเลเซียในเดือนมกราคม พุ่งขึ้นถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว มูลค่ารวมทะลุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท โดยยอดส่งออกไปมาเลเซียอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ หรือ หกร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ส่วนยอดนำเข้าจากมาเลเซียปาเข้าไป หนึ่งร้อยสาม ล้านดอลลาร์ หรือราว สามพันสองร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ทางปลัดและโฆษกกระทรวงพาณิชย์กัมพูชาเขาก็ออกมาให้ข่าวอย่างภูมิใจเลยครับว่า ตัวเลขที่โตขนาดนี้มันตอกย้ำศักยภาพของประเทศเขาในการรักษาตลาดโลก ห่วงโซ่อุปทานแข็งแกร่งมาก แม้จะโดนกดดันจากภายนอกก็ตาม ส่วนนักวิเคราะห์เศรษฐกิจของเขาก็มาผสมรวมบอกว่า การนำเข้าจากมาเลเซียที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคือความสำเร็จในการกระจายความเสี่ยง เบี่ยงทิศทางไม่พึ่งพาสินค้าจากไทย เพราะมีความตึงเครียดตามแนวชายแดน แล้วก็อ้างว่าพฤติกรรมคนเขมรเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ซื้อของไทยแล้ว นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่ายอดนำเข้าจากสิงคโปร์ก็โตกระฉูดในเดือนแรกของปี สองพันยี่สิบหก เหมือนกัน เพราะเขมรสั่งระงับซื้อน้ำมันและก๊าซจากไทย เลยหันไปซื้อจากสิงคโปร์แทน นักวิเคราะห์เขายังเรียกร้องให้ยกระดับการบอยคอตสินค้าไทยให้หนักขึ้นไปอีก แล้วหันมาผลิตของใช้เองในประเทศ
แบบนี้มันก็แค่เปลี่ยนเจ้าหนี้จากขาดดุลให้ไทย ไปเป็นทาสทางการค้าขาดดุลให้มาเลเซียกับสิงคโปร์แทนไม่ใช่เหรอคะ
ใช่เลยครับ มันชัดเจนมาก ตัวเลขที่เอามาโชว์ว่าการค้าพุ่งจริง ๆ แล้วมันคือยอดการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาบริโภคในประเทศทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเขมรผลิตของไปขายเขาสักเท่าไหร่เลย ส่งออกไปมาเลเซียแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ แต่นำเข้าตั้ง หนึ่งร้อยสาม ล้านดอลลาร์ ส่วนกับสิงคโปร์ยิ่งหนักนำเข้าน้ำมันมหาศาลเพราะเลิกซื้อจากไทย กลายเป็นว่าเม็ดเงินไหลออกนอกประเทศอย่างหนัก แบบนี้มันดูไม่ใช่ความสำเร็จแล้วครับ มันคือการย้ายเจ้าหนี้จากที่เคยพึ่งพาไทยเรา ซื้อของได้ในราคาถูกกลายเป็นต้องเอาเงินไปประเคนให้สิงคโปร์กับมาเลเซียแทน กลายเป็นทาสทางการค้าที่ต้องพึ่งพิงสินค้านำเข้า จากแหล่งที่ไกลกว่าเดิมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เปลี่ยนคู่ค้าแล้วก็กลายเป็นว่าตัวเลขการขาดดุลที่เขมรต้องจ่ายให้มาเลเซียกับสิงคโปร์มันมหาศาลกว่าไทยไปด้วยนะคะ
ข้อมูลจากกรมศุลกากรเขมรก็ฟ้องชัดเลยครับ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบหก กัมพูชานำเข้าจากสิงคโปร์สูงถึง หนึ่งร้อย ร้อยหกสิบหกจุดหก ล้านดอลลาร์ แต่ส่งออกไปสิงคโปร์ได้แค่ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ ขาดดุลให้สิงคโปร์ไปเหนาะๆ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ ส่วนมาเลเซียนำเข้า หนึ่งร้อยสาม ล้านดอลลาร์ ส่งออกได้ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ ขาดดุลอีก แปดสิบสอง ล้านดอลลาร์ รวมแค่ สอง ประเทศนี้เดือนเดียว กัมพูชาขาดดุลไปถึง สองร้อยสี่สิบจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดพันห้าร้อยสิบหก ล้านบาท ขณะที่ตอนค้าขายกับไทยช่วงก่อนมีปัญหา กัมพูชาขาดดุลให้ไทยเฉลี่ยเดือนละร้อยกว่าล้านดอลลาร์ หรือ สามพัน กว่าล้านบาทเท่านั้นเอง แปลว่าการเปลี่ยนคู่ค้าครั้งนี้ทำให้ยอดขาดดุลพุ่งสูงกว่าตอนค้ากับไทยเกือบเท่าตัว เงินทุนสำรองในประเทศหายไปเร็วกว่าเดิมเยอะมาก
ยิ่งบวกกับค่าขนส่งสินค้าข้ามทะเลจากกัมพูชาไปมาเลเซียกับสิงคโปร์ ต้นทุนมันจะบานปลายกว่าซื้อจากไทยขนาดไหนคะ
ต้นทุนบานแน่นอนครับ สมัยที่ค้าขายกับไทยผ่านด่านคลองลึกปอยแปด รถบรรทุกวิ่งข้ามแดนใช้เวลาแค่ครึ่งวัน ค่าขนส่งทางบกมันถูกและคุมเวลาได้เป๊ะๆ ทำระบบส่งของแบบพอดีเวลาได้เลย แต่พอต้องเปลี่ยนไปซื้อน้ำมันจากสิงคโปร์ ซื้อของจากมาเลเซีย มันต้องพึ่งพาเรือขนส่งสินค้าทางทะเลทั้งหมด พอเรือมาเบียดกันที่ท่าเรือซีหนุวิลก็เกิดปัญหาความแออัด ตู้คอนเทนเนอร์ค้าง ต้องเสียเวลารอคิวเทียบท่า ค่าธรรมเนียมท่าเรือก็พุ่ง แถมยังมีความเสี่ยงเรื่องความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนและค่าระวางเรือในตลาดโลกอีก รวมๆแล้วค่าขนส่งและค่าจัดการโลจิสติกส์แพงขึ้นกว่าทางบกหลายสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนพวกนี้สุดท้ายก็ต้องบวกเข้าไปในราคาสินค้า ปลายทางคนที่รับเคราะห์ก็คือคนเขมรเองที่ต้องซื้อของแพงขึ้น
แล้วกรณีที่บริษัทญี่ปุ่นต้องส่งของไปลาว แล้ววนกลับมาไทย วงจรการค้านี้มันสร้างภาระต้นทุนแฝงที่หนักหนาสาหัสเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่คะ
โอ้โห เรื่องนี้นักลงทุนญี่ปุ่นปวดหัวหนักมากครับ สมัยก่อนเขาใช้ยุทธศาสตร์ Thailand Plus One ผลิตชิ้นส่วนเทคโนโลยีสูงในไทย แล้วส่งไปประกอบที่โรงงานในเขมรเพราะค่าแรงถูก ระยะทางจากภาคตะวันออกของไทยไปปอยเปตแค่ ห้าร้อย กิโลเมตร วิ่งรถแป๊บเดียวถึง แต่พอด่านปิดปุ๊บ รถบรรทุกส่งของต้องวิ่งอ้อมโลกขึ้นไปทางอีสาน ออกด่านช่องเม็กที่จังหวัดอุบลราชธานี ข้ามไปแขวงจำปาสักของลาว แล้วค่อยตีโค้งลงมาเข้ากัมพูชาทางตอนเหนือระยะทางจาก ห้าร้อย กิโลเมตร กลายเป็นมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร เวลาขนส่งจากครึ่งวันกลายเป็น เจ็ดถึงสิบ วัน ค่ารถบรรทุกพุ่งขึ้น สามถึงห้า เท่า ยังไม่นับค่าต้นทุนแฝงอย่างค่าปรับส่งของล่าช้า ค่าเช่าโกดังสต็อกของที่เพิ่มขึ้น สายพานการผลิตในไทยก็รวนไปด้วย แบบนี้บริษัทต่างชาติที่ไหนจะทนไหวครับ เขาถึงเริ่มส่งสัญญาณว่าจะย้ายฐานการผลิตหนีกันแล้ว
อือหือ แบบนี้ตัวเลขที่เขาเอามาโชว์นี่เชื่อถือได้แค่ไหนคะ หรือแค่ขยันปั้นน้ำเป็นตัวสร้างภาพเพื่อเอามาขิงไทยกลบเกลื่อนความล้มเหลวตัวเอง
ตัวเลขมูลค่าทางบัญชีศุลกากรเนี่ยมีจริงครับ จ่ายเงินออกไปจริง แต่การเอามาตีความว่านี่คือความสำเร็จ ถือเป็นการลวงโลกและบิดเบือนอย่างชัดเจน การที่ตัวเลขนำเข้าจากสิงคโปร์พุ่งขึ้น สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ในเดือนเดียว มันไม่ใช่เพราะกัมพูชาเก่งกาจไปเจาะตลาดโลกได้ แต่เป็นเพราะรัฐบาลไปสั่งห้ามนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากไทยแบบฉุกเฉิน ประเทศมันขาดพลังงานไม่ได้ รถต้องวิ่ง โรงงานต้องเปิด ก็เลยต้องวิ่งเต้นไปเซ็นสัญญาซื้อน้ำมันล็อตใหญ่จากสิงคโปร์มันคือการใช้จ่ายภาคบังคับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเอง การเอาความจำใจต้องจ่ายของแพงมาป่าวประกาศว่าเป็นความเข้มแข็งของห่วงโซ่อุปทาน มันก็แค่การสร้างภาพปลอบใจตัวเอง กลบเกลื่อนรอยแผลทางเศรษฐกิจไม่ให้ประชาชนตื่นตระหนกไปมากกว่านี้เท่านั้นเองครับ
ก็นั่นนะสิคะ การค้ามันจะโตระเบิดภายใน สาม เดือนได้ยังไง ในขณะที่ของไทยกว่าจะสร้างยอดได้ใช้เวลาเป็นปี ทั้งที่คุณภาพสินค้าเราดีกว่าเห็นเห็น
ก็เพราะมันไม่ใช่การเติบโตแบบธรรมชาติของการค้าขายครับ ปกติกว่าสินค้าไทยจะเข้าไปทำตลาดสร้างความเชื่อมั่น ครองใจผู้บริโภคจนได้ยอดขายมหาศาล มันต้องใช้เวลาพิสูจน์คุณภาพกันเป็น สิบ สิบ ปี แต่ที่ตัวเลขเขมรกับสิงคโปร์และมาเลเซียมันโตระเบิดแบบนี้ มันคือปรากฏการณ์นำเข้าทดแทนแบบฉุกเฉิน คือของเดิมที่เคยซื้อจากไทยมันถูกตัดขาดทันที พ่อค้าแม่ค้าและภาคอุตสาหกรรมเขาก็ต้องรีบหาแหล่งใหม่มาเติมสต็อก ก็เลยเกิดการสั่งซื้อแบบตุ้มเดียวล็อตใหญ่ทะลักเข้ามาในเดือนเดียว มันไม่ได้โตเพราะสินค้าฝั่งนู้นถูกใจคนซื้อมากกว่า แต่โตเพราะไม่มีทางเลือกต้องกว้านซื้อเข้ามาต่อลมหายใจให้ประเทศเดินหน้าต่อได้
ถ้าไม่มีกลยุทธ์หาเงินระยะยาว เอาแต่แลกทรัพยากรมาต่อลมหายใจ อนาคตนี่น่าจะลำบากเลยนะคะ
ใช่เลยครับ นี่คือหายนะที่รออยู่ ตอนนี้กระแสเงินสดขาเข้าของเขมรหดหายไปเยอะมาก แรงงาน เก้าแสน คนที่เคยทำงานในไทยต้องหนีกลับประเทศ รายได้ส่งกลับบ้านที่เคยช่วยพยุงเศรษฐกิจรากหญ้าหายไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ภาคการท่องเที่ยวที่เคยพึ่งพาคนไทยก็ซบเซา รายค้าชายแดนพังทลาย รายรับหดหายไปหมด แต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายกลับพุ่ง เพราะต้องไปซื้อพลังงานและสินค้าราคาแพงจากประเทศที่ไกลขึ้น พอดุลยภาพทางการเงินพัง รัฐบาลก็ต้องหันไปพึ่งพาการกู้ยืม ล่าสุดมีแผนงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก เตรียมกู้เงินต่างประเทศอีกกว่า สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบแสนล้านบาทอีกแล้วครับ กู้มาโปะรายจ่าย ไม่ได้กู้มาสร้างผลกำไรระยะยาว อนาคตก็เตรียมตัวรับสภาพประเทศลูกหนี้เต็มตัวได้เลย
อ่า คือไม่มีการหารายได้เข้าประเทศเลย มีแต่หมกมุ่นว่าจะไปซื้อของแพงจากที่อื่นเพื่อประชดไทยเราสินะคะ
ต้องบอกว่าตระกูลฮุนเขาเลือกใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่าอำนาจนิยมแบบมุ่งพัฒนา แต่แฝงไปด้วยการปั่นกระแสชาตินิยมเพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองของตัวเองไว้เป็นหลักครับ แทนที่จะเอาเวลาไปคิดนโยบายเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ดึงดูดการลงทุนที่แท้จริง หรือยกระดับทักษะแรงงาน กลับเลือกวิธีง่ายๆ คือการสร้างศัตรูร่วมขึ้นมา เพื่อให้คนในประเทศเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันแล้วลืมปัญหาปากท้องไปชั่วคราว การตัดสินใจแบนสินค้าไทยแล้วหันไปซื้อของแพงกว่าจากที่อื่น มันตอบโจทย์เกมการเมืองในประเทศได้ดีทำให้ดูแข็งกร้าว ดูมีศักดิ์ศรี แต่ในมุมเศรษฐศาสตร์ มันคือความมืดบอด ไร้วิสัยทัศน์ เอาระบบการคลังของประเทศไปแลกกับการสะใจทางการเมืองทำให้ภาระราคาสินค้าที่แพงขึ้นจากการบริหารที่เละเทะ ต้องไปตกอยู่ที่ประชาชน
ตระกูลฮุนก็ไม่เคยออกมารับผิดชอบอะไรเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ โครงสร้างเศรษฐกิจของเขมร มันเอื้อให้กลุ่มทุนผูกขาดระดับบน หรือพวกออกญาที่มีเส้นสายการเมือง เป็นคนคุมตลาดเกือบทั้งหมด พอรัฐบาลแบนสินค้าไทยปุ๊บ ของขาดแคลน ค่าขนส่งแพงขึ้น กลุ่มทุนพวกนี้ที่เป็นคนนำเข้าสินค้าจากแหล่งอื่น มาสวมรอยแทน และเขาก็บวกต้นทุนบวกกำไรเข้าไปเต็มที่ ไม่มีการแข่งขันด้านราคาอย่างเป็นธรรม สุดท้าย ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐาน น้ำมัน อาหาร ก็พุ่งทะยาน จนอัตราเงินเฟ้อจ่อ สามเปอร์เซ็นต์ ปอร์เซ็นต์
อือหือ
ภาษีทางอ้อมก้อนนี้มันกระทบประชาชนรากหญ้าเต็มๆครับ ชาวบ้านตกงาน รายได้ลด แต่ต้องซื้อของแพงขึ้น ส่วนชนชั้นนำก็ยังรวยเหมือนเดิม เพราะเป็นคนกินรวบสัมปทานในประเทศ ตัวผู้นำเองก็ลอยตัวเหนือปัญหา ไม่ต้องมารับผลกระทบอะไรกับค่าครองชีพที่พุ่งสูงแบบนี้
ชาวเขมรนี่เขามีโอกาสที่จะลุกฮือขึ้นมาให้ผู้นำได้บทเรียนบ้างไหมคะ หรือจะยอมทนกันต่อไป
ชาวเขมรเขาถูกต้อนให้จนมุมด้วยอำนาจรัฐแบบเบ็ดเสร็จครับ รัฐบาลเขาวางกลไกปราบปรามคนเห็นต่างไว้อย่างแน่นหนา กฎหมายหลายฉบับถูกแก้ให้รัฐมีอำนาจล้นฟ้า อย่างกฎหมายสัญชาติก็แก้ให้สามารถริบสัญชาติคนที่รัฐมองว่าสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติได้ ใครออกมาโวยวายเรื่องเศรษฐกิจพัง หรือวิจารณ์นโยบายรัฐ ก็เสี่ยงจะถูกยัดข้อหาบ่อนทำลายความมั่นคง ถูกจับเข้าคุก หรือโดนตัดสิทธิความเป็นพลเมืองไปเลย ภายใต้บรรยากาศแห่งความหวาดกลัว สถาบันยุติธรรมถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองแบบนี้ ประชาชนและภาคประชาสังคม ก็เลยต้องก้มหน้าก้มตาดิ้นรนไปวันๆ ไม่มีใครกล้าเอาชีวิตไปเสี่ยงลุกขึ้นมาประท้วง
อ่าแล้วไอ้นโยบายบอยคอตสินค้าไทยทั้งที่ตัวเองยังผลิตของดีราคาถูกมาทดแทนไม่ได้เนี่ย สุดท้ายมันจะทำให้เขมรเป็นยังไงคะ
บอกเลยว่ามันเป็นการทำลายประเทศตัวเองชัดๆครับ อธิบดีกรมศุลกากรเขาเองยังต้องออกมายอมรับในที่ประชุมเลยว่าตัวเลขนำเข้าจากไทยที่เหลืออยู่ร้อยกว่าล้านดอลลาร์เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันคือสินค้าประเภททุน คือพวกเครื่องจักรกล ชิ้นส่วนโรงงาน รถแทรกเตอร์ ปุ๋ย และยารักษาโรคทั้งนั้น ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์จริง มันก็แปลว่าประเทศเขายังพึ่งพาเทคโนโลยีและปัจจัยการผลิตขั้นพื้นฐานจากไทยอย่างแยกไม่ออกครับ
แบบนี้ถ้ายิ่งบอยคอตมั่วๆ โรงงานเขมรเองสินะคะที่จะลำบาก
ใช่เลยครับ มันจะทำให้โรงงานในประเทศเขาเองไม่มีเครื่องจักรไปผลิตของ เกษตรกรไม่มีเครื่องมือดีๆ ไปทำนา ต้นทุนการผลิตในประเทศก็พุ่ง สุดท้ายของที่ผลิตออกมาก็แพงและสู้ชาวบ้านไม่ได้ในตลาดโลก การแบนครั้งนี้ทำร้ายผู้ค้ารายย่อยในประเทศตัวเองให้เจ๊ง มากกว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยกระเทือนซะอีก
อา
แล้วพอเกิดวิกฤตชายแดน รัฐบาลก็หยิบเอากฎหมายเกณฑ์ทหารที่ถูกแช่แข็งไว้ตั้งแต่ปี สองพันหก กลับมาบังคับใช้ใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้เลย บังคับให้ชายหนุ่มอายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีต้องเป็นทหาร แถมจะขยายเวลาฝึกเป็น ยี่สิบสี่ เดือนด้วย นโยบายนี้ดึงเอาเยาวชนที่กำลังเรียนหนังสือ หรือเพิ่งจบใหม่กำลังจะมีอนาคตออกจากระบบการศึกษาและตลาดแรงงานไปหมด
แทนที่จะได้เอาแรงงานสมองมาขับเคลื่อนพัฒนาประเทศนะคะ
ใช่ครับ มันทำให้โรงเรียนตามชายแดนหลายสิบแห่งต้องปิดตัวลง เด็กๆ ขาดโอกาสเรียนหนังสือ คนหนุ่มสาวหัวกะทิพากันกังวลจนต้องหาทางอพยพไปอยู่ประเทศอื่น เกิดภาวะสมองไหลครั้งใหญ่ แทนที่รัฐบาลจะลงทุนให้อนาคตของชาติไปช่วยยกระดับประเทศให้หลุดพ้นความยากจนแบบนี้ กลับเอาอนาคตของชาติมาสังเวยให้กับเกมการเมืองชาตินิยมของชนชั้นนำแบบนี้ มันทำให้ประเทศสูญเสียขุมกำลังสมองที่จะไปพัฒนาเศรษฐกิจอย่างไม่อาจประเมินค่าเลยครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป สวัสดีครับ